น้องชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อหนุ่มครับ
พี่ชื่อวินนะพอดีพี่หาคนไปแคสหนังสั้นให้อยู่อ่ะถ้าไม่มีคนไปเพื่อนเที่ยวตายแน่เลยอ่ะ ไปพี่หน่อยนะ นะแคสพี่หน่อยนะ นะนะ นะ สรุปมาใช่ไหม
ครับ
โอ้ขอบใจมากนะถ้าพี่ไม่น้องพี่แย่แน่เลยอย่าลืมมานะโอเคนะ อ่ะ พร้อมยัง
พี่วิน
อ้าวน้ำ
นี่พี่เห็นแฟ้มเอกสารหนูปะทำไมหนูไม่เห็นเลย
ก็ว่าตรงลิ้นชักนั่นไงแต่ป่าไปเอา
ก็ไปแอบไว้ซะขนาดนั้นใครเขาจะเห็นอะ
นี่เก็บไว้แล้วเนี่ยยังว่ากันอีกเหรอ
เฮ้ยไอ้เนยกูแอบชอบพี่น้ำว่ะคุยให้กูหน่อยดิ
คงไม่ได้อ่ะ กูก็ไม่รู้จักพี่เขาเหมือนกัน
เอ้าเหรอเห็นมึงสนิทกับพี่วินกูเลยนึกว่ามึงสนิทกับพี่น้ำด้วยมึงเป็นไรเนี่ยเห็นทำหน้าเป็นจินตลามาตั้งนานละ
อะไรวะ
ก็เต่างอยไง
เฮ้ย มึงคือ กูแอบชอบพี่คนนึงว่ะ บางทีเขาก็เหมือนอ่อยกู แต่บางที เขาก็ทำตัวเหมือนไม่สนใจกูอ่ะ
ไปก่อนนะเพื่อนกูโทรมาว่ะ
นี่เป็นไงบ้าง
ขอบคุณครับพี่น้ำ จริงๆพี่ไม่ต้องซื้อของให้ผมเยอะขนาดนี้ก็ได้นะครับ
ไม่เป็นไร เอ๊ะ แล้วนี่เป็นอะไรอะทำหน้าเป็นเต่างอยไปได้
ก็ยังดีนะ ถ้าเป็นหน้าเทพ 4.0 ผมก็ไม่ไหวอ่ะ ก็เรื่องแสดงอ่ะพี่ ไม่คิดว่าผมจะได้เล่น
เออ พี่มีธุระต่ออะงั้นพี่ไปก่อนนะ ยังตื่นเต้นอยู่อีกเหรอ ใจเย็นๆ อ่ะ นี่ จะได้มีสมาธิ
เดี๋ยวครับพี่น้ำ คือพี่เป็นพี่รหัสของผมใช่ไหม
เอางี้ ถ้าเราเล่นได้อ่ะ พี่ก็จะบอก
แต่ มันก็จะกลายเป็นจูบแรกของผม
แล้วไงอ่ะ
มันเป็นหนังวายนะพี่
งั้น ลองจูบกับพี่ก่อนไหมล่ะ
แต่หนังวาย ก็ต้องจูบกับผู้ชายด้วยกันไม่ใช่เหรอพี่
ก็ดีสิ พี่จะได้เป็นผู้หญิงคนแรกไง
จะดีเหรอ
ลองดูก็ไม่เสียหายหรอกน่า
ครับ
ไม่เป็นไร ลองดูอีกครั้ง
ไงน้องรหัสพี่ เนี่ยจูบแฟนพี่เลยเหรอ
ถึงแม้ว่าพี่วินจะเป็นแค่พี่รหัสของผม แต่อย่างน้อยผมก็มีความทรงจำที่ดีเก็บไว้
ส่วนผม พี่น้ำ จะเป็นพี่ที่แสนดีสำหรับผมเสมอ ขอบคุณครับพี่
ขอบคุณครับพี่